นิวยอร์ก 1998 22 ปอนด์ Not bad. Jumper สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้สวยนะ ขาวสะอาด โอ้แจ็คเก็ตสวย กำลังฮิตแจ็คเก็ตยาวๆแบบนี้เนาะ เนี่ยอุ้ยลินินข้างในสวยนะลายเนน liner ลายเนน สวยไซส์10โอ้สีนี้ชอบมากเลยเท่าไหร่ เท่าไหร่จ้ะที่รัก55 ปอนด์ โอ้สวยนะเนี่ย beautiful สวยสวยสวย55 ปอนด์ลุ้นนะ อุ่นนะ เนี่ย เดี๋ยวตอนนี้จะซื้อให้คุณแม่ สีชมพูแกจะใส่ให้ไหมนะ แจ็คเก็ตเขาสวยนะปีนี้ เนี่ย สวยมากเลย jumper อย่างอื่นก็มี อันนี้สวย ไม่ใช่แนว อันนี้จะเป็นแนวของเรา อันนี้จะเป็นแนว แต่มีเยอะแล้วไม่ซื้อ <laughs>